สวัสดีค่ะ มาพบกับอีสานฮอลแลนด์ค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่เดนมาร์กนะคะกำลังจะพากันไปตักกุ้งฝอยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอพี่สาวนะคะ แวะเข้าไปซื้อของที่ร้านค้านะคะ ก่อนที่พวกเราจะพากันเดินทางไปที่ทะเลนะคะ ใกล้บ้านนะคะ ไม่ได้อยู่ไกลมากนะคะ ก็เพื่อที่จะไปตักกุ้งฝอยนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะ ปีนี้พวกเราก็พากันมาพักร้อนที่เดนมาร์กนะคะ 2 สัปดาห์ และวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ ที่เดินทางมาถึงเดนมาร์กนะคะ เดินทางออกจากบ้านตอนตี 5นะคะ มาถึงเดนมาร์กเที่ยงครึ่งนะคะ ตอนนี้กำลังจะพากันไปตักกุ้งค่ะ มาถึงวันแรกกิจกรรมแรกของพวกเราก็คือจะพากันไปตักกุ้งนะคะ เห็นคลิปล่าสุดนะคะ ที่อีสานเดนมาร์กพากันไปตักกุ้งฝอยนะคะ พวกเราก็เลยอยากจะไปตักกุ้งฝอยเหมือนกันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็อยากจะพาเด็กๆไปเล่นน้ำทะเลด้วยค่ะ
วันนั้นเห็นมนมาตักกุ้งเนาะวันที่เห็นคลิปใน YouTube เนาะ
Mama, waar is het grote net?
นึกว่าวันนี้จะมีนะคะ ก็เลยพากันมานะ แต่ว่าสรุปก็ไม่มีกุ้งนะคะ เดินระวังนะเด็กๆ
Hoeveel stenen zijn er?
ได้บ่ได้ก็ถือว่าพากันมาเล่นนะจ๊ะมาเล่นทะเลจ้าเล็กหน่อยพากันมักมาเล่นทะเล ลูกัสเลยมาคักแล้วเนาะลูกัส
ลูกก็ได้อะไรไหม
ลูกัสได้อะไรไหมโอ้ยปัสลูกัสระวังลูกระวังโอ้ยหิน มันมืนขนาดได้หินนี่
Det skal ned i vandet, fordi
เนี่ยลูกก็ได้อะไรมันจะได้สูงวะ
โอ้ย เอาม้วนถ้าไปจากตักทางนั้นได้อยู่เด้ทางไทยเอเรียตักอ่ะ
อุ้ยลูกก็ได้
มันลง <laughs> ลู กัส
Så mor, vi kan godt have
ก็ตักเก่งค่ะ
อุ้ย
Ja,
ไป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 
der er nogle.
ไปตักตรงนั้น เดี๋ยวให้แม่ตักด้วยนะ
Nej, nu.
มูลูกเธออยากไปน้ำ
อุ้ยค่ะพอมาเด้อ
กระสอนไปยาวๆเลิกๆ อันไหนที่มีสาหร่ายน่ะตักลงไป แล้วก็ จริง ๆ แล้วมันอุ้ยเดี๋ยวสิพามามือที่มันมีดอกหมูกูก็บ่ฮู้ว่ามื้อไหนมันสิมีดอก
มันบางมือก็มีบางมือก็บ่มี
เออถ้าน้ำขึ้นแบบนี้ถึงแม้จะร้อนมันก็ไม่มีนะพี่น้อง ได้บ่ ได้อยู่มาแล้วเร็ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันได้อีกหลายๆ
<laughs>
ได้สองตัว ไปทีละเอาได้
ได้อีหยังล่ะคืออุ้ยแข้งแท้
กุ้งนั่นล่ะ
<laughs>
เคยสอนแต่แมงจีเต้านี่มาสอนกุ้งฝอย
หมูมุกสอนแบบแม่กีตาร์ได้บ่
ปกติ <laughs> อย่าแบบ
ยำแบบแม่กีตาร์ <laughs> โอ้ย
ปกติอันน่ะกุ้ง
สวิงมันได้เลยนะเนี่ย
อยู่บ้านเขาห่างเอาดอกกุ้งเนาะ
เออ ไม่ได้กุ้งก็ไม่เป็นไรเด็ก ๆ ได้มาเล่นเอ็นใหญ่อย่าไปไกลเด้อ
ถ้าจะมาพักร้อนเดนมาร์ก
เอ็นใหญ่อย่าไปไกลนะลูก
แต่ว่ามันยางยาก
<laughs> ตัวอย่าหล่มเด้อ
เอายางยาก มาได้อยู่แมันบ่ ส่วนไปเรื่อยก็พอได้กินกับตำหุ่งนี่ล่ะ
เออ เด็กกินกับตำหุ่งยอดดอกครับพยายาม
ถ้าสิเอาไปชุบแป้งทอดก็คือสิพอได้ฮอดปานนั้นดอก
วันนี้ไม่ได้ชุบแป้งทอดนะ
ได้พอกินกับตำบักหุ่งอยู่ลิซ่าระวังลูกระวังระวัง ระวัง โอ้ยโอ้ยลิซ่า
วุ๊บเกือบเป็นซีดทีมห้าม
นั่นเหลืออีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ให้ผู้เชี่ยวชาญลงไปสอน เพราะว่าว่ากันไปนี่สอนได้อยู่ที่จากกุ้งก็ได้ แต่ว่ามันยางยากไหมจ๊ะ มันเดินลำบากค่ะ เพราะว่ามันเป็นหินนะคะ เป็นหินที่มีตะไคร่น้ำแล้วก็เดินไปก็ลื่นนะคะ
เสียงสร้างโซ่ฝีมือ
นี่ให้ผู้เชี่ยวชาญสามคนนี้นะ ชาวเดนมาร์ก เป็นคนโชว์ฝีมือ
นี่แน่
อุ้ยลิซ่า มานี่ ลูกัสลงมาลูกลงมาลิซ่าไม่ต้องขึ้นไป
ลูกมาสั่งกับพ่อก็เหมือนพ่อเขาพาไปเล่นห้างคุณอะ
ลิซ่ามานี่แล้ว อ๋อ ลิซ่าจะไปหาป้าป้าเหรอลูก เดินมาทางนี้แล้วปีนมาทางนี้
ไปให้พ่อเขาพาไปเล่นน้ำทาง
เออ ไปให้ป้าป้าพาไปดูเรือไปไปดูเรือ เพียนยาได้ไหม
เดี๋ยวแม่จะเอาไปโชว์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ผู้เชี่ยวชาญมาแล้ว
อืม
อันนี้ขายยังนี่ผู้เชี่ยวชาญมาแล้ว
ผู้เชี่ยวชาญกุ้งซ่อนกุ้ง
หวาน
ปาด
C'est moi.
ส่วนสีได้
C'est.
เสื้อสีได้
ควรนะได้บ่
เอาสู้ก็สอนได้วะ
กูก็สอนได้
ว่าไม่ถึงเงินสู้ขึ้นยางน้ำหินหมื่นๆได้ไหมพูดถึงสอนนะสอนได้อยู่ดีได้ปะ
มูลิซ่า
โอ๊ย
เอ็ดดี้
ลิซ่า
over there.
ลิซ่ารออยู่ตรงนั้นเดี๋ยวป้าป่ามา ป้าป้ามาช่วยลูก
เอามานี่กันนะ
Anja.
ลิซ่าระวังลูกลิซ่าระวังระวัง ปีนขึ้นไปอย่าง โอ้ยลิซ่าปีนขึ้นมา อย่างสูง เดี๋ยวไปดูเรือไปป้า พาลิซ่าไปดู boot ท่านกัน boot ไกลเกินอันเดียวกัน
Ja, kan het niet.
เอาเดินไป Pas op ป้า pas op
Ja, ik pas op. Ja, dat is rustig aan.
Mama toe.
เดี๋ยวมาไปหาลูกลิซ่าพอแล้วเนาะ
Ja, kan. Dat is niet doen. Dat is gevaarlijk.
Opa, mag ik dit wel?
Laat maar even een andere,
มันพอได้อยู่
Laat maar een andere broek bij voor jou.
Oh, gelukkig.
Voor je bloot komt in de auto.
ลิซ่าอยากลงไปน้ำเขาดีเลยนี่ มันเดินยากลิซ่าหนู จริงๆอยากสอนจ้าอยากตักกุ้งมากเลยค่ะแต่ว่า เดินไม่ไหวค่ะมัน มึน มันลื่นมากๆเลยค่ะ ดูผู้เชี่ยวชาญได้อีกไหม
ผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวสิบอกเงินเชี่ยวชาญอย่างดีเลย
เชี่ยวชาญค่ะเชี่ยวชาญเนี่ยกับเชี่ยวชาญเก็บเห็ดอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
ก็ได้อยู่นะ มึงว่ากูไม่ได้บอกมึง
ได้แล้วกะซ้ำนี่กะเฮากะตักไป
ตอนนั้นกูก็ได้แบบนี้ล่ะ
มอน ตักไปวัง30เที่ยบ่สิว่า
สิได้อยู่สิบ่ได้อยู่สิ
ได้อยู่อ๋อรอบนี้คือได้หลายอยู่เนาะ
ก็ได้อยู่นะ เออเพราะว่าลงดินลงลึก
รอบนี้ได้หลาย
แต่สวิงก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
เออมันต้องสวิงน้ำมันแอนยา
อ่ะลูกกันดูสิ อย่านะเนี่ย
สวิงจากร้อยเอ็ดอะตักดีอยู่
ก็ดูสิหนู
ฮัลโหล หมด
หาย
เขามายืน ฝรั่งมายืนเบิ่งสอนกุ้ง
ชิม สันกุ้งจ้า
Mag ik?
Ja, super. Kleine.
Yeah.
อันนี้อะไรนี่ What it is?
Today it's not so many. It's not many today.
ม้าสอนกุ้งหรือว่าม้าเล่นน้ำ
ลูกัส
<laughs> ลูกกัดไม่ไปลึกขนาดนั้น
ไปลึกลูก
ตรงนี้พักกันมวนเล็กน้อย เด็กๆสนุกมากเลยค่ะลิซ่าก็ เยอะ เล็ก ขึ้นมาอย่าสไปเลิกปานนั้นลูกัส
ไปบอกไปหาอยู่ ต้องลุมแล้ว อย่าไปลึก
อ่ะว่ายน้ำสิ เอาว่ายมา
Papa, ik wil zo. Mag dat?
โอ๊ยลิซ่ามานี่
Mag ik zo?
ว่าเลยขายให้ Not so long.
ตลกมาสอนกุ้งมาสอนกุ้งว่าเล่นน้ำอาซาเอาเศร้าสอนกุ้งเรามานี่มาว่ายน้ำว่ายน้ำ
ว่ายน้ำแล้ว หนาวไหม
โชคดีวันนี้ไม่ค่อยหนาวนะรู้สึกว่าไม่ค่อยหนาวนะ
คุณลูกกันไหน
อาลูกัสว่ายน้ำสิว่ายเป็นหรือยัง
ไม่ไหวไปมั้ง
บ่ทันได้เอานะ
เออ
บ่ทันได้
มันต้องใส่หนังห่วงยางอยู่
ยังใส่ห่วงยางอยู่แต่คือแบบก็ได้เรียนรู้ท่าว่ายแล้ว เอาลูกัสลองว่ายสิลูกว่ายน้ำ zwemmen zwemmen
ไม่นะ ไม่นะ
ลิซ่ากับบ่กล้าลงมาเลิกดีลิซ่าอยู่ซ้ำนั่นล่ะ
ไม่มูนี่ไหวเป็นน้ำมูนี่ เอาไปแล้วคนเนี้ย
บอสท่านได้ไปเรียนว่ายน้ำแม่นบ่ใช่อะท่านได้ไปเรียนว่ายน้ำ
มันบ่ไปเดี๋ยวมันยอม เดี๋ยวเจอแฉมันไป
Ja, papa. Mor, mor,
เปลือกหอย
ค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไว้คลิปหน้าพวกเราไปทำกิจกรรมอะไรนั้น เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ได้ชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ